กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่อง รอบหน้าป้าจะพาหลานหนีอีกหรือไม่แม่บาดทีนี้พี่น้อง เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ในส่วนของทางเพจดังเนาะพี่น้องเพจเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามอ่าแล้วเพิ่นกะได้ลงโพสต์ เป็นในส่วนของโพสต์นี้พี่น้องบอกว่า พ่อเขามาใกล้ๆก็พาลูกเขาหนีทั้งๆที่มันปิดเทอมไปเที่ยววันไหนก็ได้ แต่เลือกวันนี้ เดือนนี้มีมาสามรอบ จะดูสิรอบหน้าจะพาไปไหนอีกป้าดเพิ่นบอกว่าเดือนนี้เบิดเดือนก็คือ มีมาในส่วนของทางพอนี่สิมาประมาณสามรอบถ้าเบิ่งรอบหน้ามันสิพาไปไสอีกประมาณนี้พี่น้องทางชาวเน็ตก็จับตามองกันเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าหลังจากที่รอบนี้พาหลานหนีไปเชียงคาน รอบหน้าจะพาหลานหนีไปไหนอีกว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์กะเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้จากที่ทางเพจอ่าคุณเลดี้ได้โพสต์ไว้แบบนี้เนาะพี่น้องอ่าบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า ขนาดคนเลิงนกทาเขายังฮักผู้ใหญ่บ้านของพวกเฮาบ่งบอกว่าไผดีไผน่ารักว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า คนคิดไม่ดีมีผลกรรม เดี๋ยวก็มีคนหอบลูกหนีบ้างป้าดพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า รอเบิงแน่นอนละต้องหาหม่องไป ต้องหาหม่องพาหลานหนีอีกแน่ๆ ไม่มีทางที่นางจะให้พ่อเขาเจอ ลูกเขาแน่ๆ ต้องกีดกันอีกแน่ๆป้าด เอฟ ซี อ่าหลายคนหลายคอมเมนต์พี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เอาลูกเขาหนีพอระวังจะมีคนเอาพ่อหนีจากลูกจากของเด้อป้าดบางท่านก็บอกว่ารอบหน้ากะสิอ้างว่าไปเรียนพิเศษ รอบหน้ากะสิอ้างว่ามีฉีดวัคซีนคือตามอีรอบเก่านั่นล่ะว่าซั่นว่าพี่น้องป้าดหลายคนหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะก็มาบอกว่ารอบหน้าต้องมีอีกแน่นอน ต้องพากลับกรุงเทพ หรือไม่ก็พาไปเที่ยวที่กรุงเทพแน่ๆป้าดหลายคนหลายคอมเมนต์เข้ามาฟันธงกันเลยทีเดียวพี่น้องว่าแน่นอนจังใดก็บ่พาอยู่ มีแต่สิพามองหามองไปแน่ๆว่าซั่นว่า บางท่านก็มีการเปรียบเทียบถึงในส่วนของน้องเขยคนใหม่จนได้พี่น้องอ่าคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่า พ่อน้องเขยที่บ่ได้พาสร้างพาทำอีหยังเข้ามานั่งแท่นเสวยสุข แบบไม่ได้หาเข้ามา มีแต่มาแบ่งครึ่ง กลับไปชื่นชมเขาว่าเป็นคนดี พ่อแม่สอนดี โอ้ย เอ็นพวกบ้านนี่มันเป็นอีหยังมันป่วยกันติว่าซั่นว่า ไปซื่นส้มบ่ลืมหูลืมตา โลกภายนอก เขาดูกันจนไม่มีใครไปยุ่งแล้ว เพื่อนพ้องก็หนีหมด พากันบ้าตัณหาอย่างเดียว ไม่รู้อะไรเลย ทั้งพี่ทั้งน้องพอๆกันว่าซั่นว่าพี่น้องแม่เพิ่นเว้าถึงผู้ใดน้อบาดที่นี่ แล้วก็ยังบอกอีกว่า ใช่สิคนเก่าสร้างไว้ให้สบายแล้ว เลยพูดกันได้เพราะไม่ลำบากว่าซั่นว่าพี่น้อง มีการโยงถึงน้องเขยคนใหม่จนได้พี่น้อง แล้วกะทางคอมเมนต์อื่นๆเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมาเว้าถึงเรื่องที่ทางเพจเพิ่นได้โพสต์ไว้นะพี่น้องว่าอ่าเป็นหยังคือต้องพาหลานหนีบ่เข้าใจเลยประมาณนี้อ่าบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าเวรกรรมมันมีจริงเด้เฮ็ดหยังมันก็ต้องได้รับผลนั่นเด้ระวังไว้ดีๆเด้อว่าซั่นว่าแทนที่สิเอาความสุขของหลานเป็นที่ตั้ง เป็นหยังพากันคือเอาความเครียดความแค้นมาทำลายความรักของหลานกับพ่อเขาแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้องเอาบาดที่นี้พี่น้อง ในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะทางชาวเน็ตก็เข้ามาพูดแล้วก็วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันสนั่นเลยทีเดียวพี่น้อง หลายคอมเมนต์บ่ค่ะพี่น้องอ่านไปมันก็สิยาวโพดเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของเรื่องนี้พี่น้องคิดเห็นยังไงกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า